ศูนย์สุขภาพจิตที่ เจ็ด ภายใต้การบริหารโดยท่านผู้อำนวยการจุฑามาศวรรณศิลป์ ยังคงนโยบายและแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนองค์กรแห่งความสุข ตามหลักของ Happy แปด สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงตระหนักถึงความสำคัญกับสุขภาพ จึงส่งเสริมด้าน Happy Body จัดให้มีการเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างต่อเนื่อง เพื่อเฝ้าระวังโรค และเยี่ยมเสริมพลังใจบุคลากรที่เจ็บป่วยด้วยโรคโควิด และที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ด้าน Happy Brain แม้ได้รับงบประมาณจัดสรรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่อนข้างจำกัดแต่หน่วยงานยังคงส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาที่จำเป็น เช่น ผู้บริหารสาธารณสุขระดับต้น และการอบรมวิชาชีพเฉพาะทาง แม้ในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด บุคลากรยังคงได้รับการพัฒนาผ่านการอบรมระบบออนไลน์ ทั้งทีมนักวิชาการและฝ่ายสนับสนุนเพื่อนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติงาน แต่การดำเนินงานขับเคลื่อนภารกิจองค์กร นอกจากบุคลากรร่างกายแข็งแรงและมีความรู้ความสามารถแล้ว ยังคงต้องอาศัยการทำงานด้วยหัวใจที่มีความสุขอีก ซึ่งในการทำงานร่วมกันอาจเกิดปัญหาจากการสื่อสารที่ผิดพลาด หรือขาดความชัดเจนได้ นโยบายสำคัญสำหรับการกำกับการดำเนินงานของผู้บริหารศูนย์สุขภาพจิตที่ เจ็ด คือ เน้นย้ำประเด็นการสื่อสารเชิงบวก ทั้งในการประชุมและการสื่อสารส่วนบุคคล ตลอดจนการสื่อสารผ่านสื่อโซเชียล อันจะนำมาซึ่งการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขส่งผลต่อการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ
ศูนย์สุขภาพจิตที่ เจ็ด นะคะ ก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสุขในองค์กร Happy Body พอให้นโยบายไปแล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างให้เห็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง การออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ จะได้ Fit and Firm พร้อมที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ที่สองก็คือ Happy Brain การเสริมสร้างในเรื่องขององค์ความรู้ทักษะอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าแม้จะเป็นผอ.ก็ต้องเป็นคนที่ไม่ใช่น้ำเต็มแก้วหรือล้นแก้วนะคะ พร้อมที่จะเติมเต็มสิ่งต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองให้มีสมรรถนะสูงสุดต่อการทำงานค่ะ ส่วนเรื่องของการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญในองค์กรนะ อันนี้ให้ความสำคัญมากค่ะ โดยที่ว่าเรามีการประชุมทบทวนในเรื่องของการสื่อสารว่าจะทำอย่างไรให้เป็นเชิงบวก การสื่อสารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ผิดเพี้ยน ทำให้การทำงานร่วมกันเกิดผลลัพธ์ที่ดี รวมถึงการสื่อสารที่เป็นกัลยาณมิตรกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ถนอมน้ำใจใจเขาใจเราแม้จะสะท้อนสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดก็ควรจะสะท้อนออกไปในเชิงบวกให้เกิดการสร้างสรรค์และพัฒนา อันนี้จะช่วยลดความขัดแย้งในองค์กรได้มากค่ะ เป็นสิ่งที่เน้นแล้วก็ประชุมกันเรื่องนี้ตลอดค่ะ การนำ Mindfulness in Organization เอ็ม ไอ โอ มาใช้นะคะ ก็นำนโยบายของกรมมาใช้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการฝึกสมาธิสำหรับบุคลากรในแต่ละวันในการปฏิบัติงานรวมถึงก่อนการประชุมค่ะ ก็เน้นว่าเราฝึกสติเพื่อให้เราได้รีเซ็ตจิตใจตัวเอง แล้วก็สามารถควบคุมความคิดคำพูดการแสดงออกได้ดียิ่งขึ้น ก็หวังใจว่าการฝึก เอ็ม ไอ โอ แบบนี้จะทำให้การสื่อสารการแสดงออกกับเพื่อนร่วมงานเป็นกัลยาณมิตร แล้วก็ช่วยในเรื่องของ Happy Body กับ Happy Brain ได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ